ดูคู่วาสนาคู่บุญหนุนนำกันหน่อยดีกว่าแต่บอกเลยว่าเขาไม่ใช่คู่รักนะคะแต่เป็นคู่แม่สื่อแม่ชักของกล
ยังไง อ่า
ว้าว
แก้มบุ๋ม
อ่า
พูดแบบนี้รู้เลยว่าพระแม่บีแน่นอน
ค่ะ
เออ
เขาควงคู่กันมาจะสวยออร่าจะปังขนาดไหนไปชมกันในช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ะริมจอ
ปกติตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโกะนะคะ มีชีแก้มบุ๋มที่ไหนก็ต้องมีพี่พีทที่นั่น แต่ไงมาออกงานคราวนี้อุ๊ยตายตายชีแก้มบุ๋มเขามากับพระแม่บีมาติกา ควงคู่กันมาสะบัดความสวยรวยวาสนากันแบบนี้เลย
มาก็แค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยพาหน่อยเงินในบัญชีไม่
โอ้โห แล้วเดี๋ยวต้องไปทำบุญวัดไหนที่ใดหนอถึงจะได้เจอคู่ดีๆ กรุณาเถอะค่ะ พระแม่ค่ะ จัดสรรคิวหาหนุ่มๆให้ทีนะเจ้าค่ะ อยากจะมีพี่พีทเป็นของตัวเองแบบชีแก้มบุ๋มบ้างนะคะนะคะฟ้ารักแม่
เจาะแจ๊ะริมจอ
เออ
รบกวนกรุณาพระแม่จัดคิวให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนจะถึงคิวพวกเราอ่ะ
คิวก่อนหน้าไม่ได้คิวพี่อ้ำ
พี่แจ็คกะลีนพี่ไม่ใช่แต่แจ็คกี้ชากะลีนด้วย
อ๋อมีแจ็คกี้ชาคลีนพี่อ้ำ
มีแจ็คกี้มี
เออพี่
พัชราภ
พี่อ้ำ
อ้ำ
า
อ่ะเราก็รอไปก่อนแล้วกันเนาะ
จะไปแซงคิวเขาได้